สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาทุกท่านนะครับ มาชมกับของแปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นใครรีวิวสักเท่าไหร่ครับ นี่กับหางโลเบตหกเพลาจากอูแม็กซ์เทเลอร์นครปฐมนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหฬารใหญ่ยาว ยาวดีจริงๆครับทุกคน เพราะว่าหางสเปคนี้นะ เขาเอาไว้วิ่งพวกเครื่องจักรกลหนักทั้งหลายนะครับ เช่นรถแบ็คโฮขนาดใหญ่นะครับ รถตักขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นพวกปั้นจันตอกเข็มนะครับ อีกอย่างก็คือเป็นพวกรถรถรีไซเคิลนะครับจำนวนยางเนี่ยคันนี้นะ ใช้ยางทั้งหมด ยี่สิบสี่ เส้นนะครับ ห่างหกเพลาใช่ปะหนึ่งเพลาเนี่ยครับเนี่ยก็เป็นยางคู่นะ เท่ากับว่าหนึ่งเพลาก็ใช้ยางสี่เส้นสองข้างนะครับสี่ สี่คูณหก สี่ หก ยี่สิบสี่นะ โอ้โห ใช้ยางเยอะมากเลยครับ ช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมนะครับ เป็นถุงลมหมดเลย ขนาดแบบว่าหางที่ใช้งานหนักๆแบกของหนักๆยังใช้ถุงลมนะครับ โอเคครับผมยังไงเรามาชมสเปคกันว่าอันนี้เนี่ยสเปคกว้าง ยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบกได้กี่ตัน ช่วงล่างเป็นยังไง ล้อเลอเพลาเพลเป็นยังไงนะครับ เป็นหางโลเบตหกเพลาถุงลมทุกเส้นเลยครับผม ความยาวเนี่ยตั้งแต่หน้าสุดยันท้ายสุดเนี่ย สิบห้าเมตรแปดนะ ความกว้างเนี่ยสามเมตรครับผม ความกว้างพื้นกระบะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสามเมตรนะครับ ส่วนพื้นบรรทุกเนี่ยความยาวนะเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงด้านท้ายสุดอะความยาวก็เอ่อสิบสองเมตรหนึ่งนะครับ หรือว่าสิบสองเมตรสิบ ยาวดีจริงๆครับผม นี่คือพื้นนะครับที่ว่าใช้บรรทุก เนี่ย ยาวมาก ไม่รู้พื้นเท่าไหร่ลืมถาม แต่น่าจะหนาอยู่ครับ แล้วก็บันไดนะครับ บันไดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบันไดพับไฮดรอลิก เป็นกระบอกคู่ซ้ายขวาเลยครับ หางแบบนี้เนี่ยก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติเลยนะ จัดแนนจดทะเบียนได้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะจดเป็นเอ่อเฉพาะกิจนะครับ คือพวกนี้เนี่ยมันมีเวลาวิ่งของมันนะครับ ซึ่ง เวลา ที่รถสามารถวิ่งได้นะครับ จะวิ่งได้ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่นะ ดูบันไดเขาครับ นี่ อันนี้เหล็กรางใช่ไหมเนี่ยประกบกันเลย แน่นหนามาก ขนาดใหญ่เลยครับ อันนี้ก็อาจจะระบีได้นี่ แล้วก็มีขารับน้ำหนักอีกนะครับเนี่ย สีนะครับก็จะเป็นสีเขียวมุกทองนะ แล้วก็อันนี้จะมี เท้าช้างข้างหน้านะครับ แล้วก็มาดูเพลากันต่อครับมาในส่วนของตัวเพลาล้อนะจ๊ะ เพลาล้อก็เป็นหกเพลายางยี่สิบสี่เส้นน็อตล้อเนี่ยก็เป็นน็อตล้อทั้งหมดสิบตัวนะครับเอ่อจะใช้เพลาของแมกนัมนะ ใช้เพลาของแมกนัมหมดเลยนะครับสายยางนะสายยางก็จะเป็นสายยาง เก้าจุดห้า ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า หรือบางคนเรียกว่าขอบ สิบเจ็ดครึ่งนะครับก็จะเป็นยางเล็ก มันจะเป็นยางไซส์ขนาดเหมือนพวกเอ่อ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ หรือว่าพวก Hino เอฟ ซี เก้า เจ พวกเนี้ยนะครับก็จะเป็นยางที่มีขนาดเล็กนะครับยาง ล้อจะไม่ใหญ่ยางไม่ใหญ่ยางจะใหญ่แค่นี้นะครับความโตเขานะน็อตสิบตัวเบรกแห้งนะครับถุงลมอ่ามาดูเพลาถุงลมกันต่อ นี่ ทุกเพลานะครับจะใช้ถุงลมสองใบ แล้วก็จะมีโช้คด้วยไหมจะมีโช้คเอ่อหนึ่งคู่ครับผมข้างหน้าเนี่ย มีโช้คคู่หนึ่ง แล้วก็เหมือนจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยนะ ถุงลมตรงกลางมีอยู่ใบหนึ่งไม่มั่นใจว่ามีไว้ทำอะไรนะครับเพลาคู่กลางอ่ะซึ่งเพลาคู่นี้นะครับมันไม่สามารถเลี้ยวได้มันสามารถเลี้ยวได้แค่คู่ท้ายกับคู่หน้าเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมุดเข้าไปดูหน่อยนะ ค่อนข้างแคบเหมือนกันแต่ว่าจะเข้าไปดูครับ อืม เหมือนใช่นะ เนี่ย เออใช่ใช่ใช่เหมือนมัน เหมือนมันบังคับเลี้ยวหรือเปล่า อ๋อใช่ครับมันใช้ถุงลมในการงัดนะ เนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีโช้คเออนี่เป็นโช้คเนี่ย อันนี้คือโช้คนะครับ เหมือนว่าโช้คแบบเหมือนว่าไม่ให้มันแบบ นุ่มๆประมาณนั้นนะครับให้มันแบบไม่ให้มันกระชากอะไรประมาณเนี้ยเหมือนให้มันนิ่มๆนะครับ ใช้ถุงลมช่วยในการเลี้ยวนะฮะก็สงสัยอยู่เออมันมันเลี้ยวยังไงอ๋อใช้ถุงลมนี่เองเป็นถุงลมเล็กนะครับ นี่ครับเป็นมีโช้ค นี่คือกระบอกโช้คอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเพลาคู่กลางนะครับอันนี้ก็ล็อกตายตัวเลยไม่มีถุงลมช่วยเลี้ยวนะฮะ นี่ครับเรามาดูเพลากันนะฮะว่าเพลาเป็นยังไงนะ ไอตัวที่อ่ามันเลี้ยวได้นะครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่รถขนส่ง โน่น เนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้เลยนะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับนี่นี่ครั้งแรกเลย นี่ถุงลมไฟโตนด้วยครับ ถุงลมแบรนด์ไฟสโตน เป็นลูกใหญ่เลยครับ อันนี้ก็เป็นคัสซีครับ โอ้ โอ้โห H beam ใหญ่เลยครับ เนี่ย โอ้นี่เขา สองชั้นเลยใช่ไหมเนี่ยบนล่างเลยครับ เนี่ยเหมือนเขาเหมือนเขาซับไว้สองชั้นเลยอ่ะเนี่ยเสริมข้างล่างไว้อีกครับเนี่ย เนี่ย เดิน จนถึงข้างหน้าสุดเลยนะครับ เสริมความแข็งแรงไว้นะ เนี่ย ถังลมนะครับ ถังลมโอ้โหเรียงกันยาวมากถังลมมาตรงบริเวณท้องข้างหน้าเนี่ยนะสี่ใบนะครับถังลมสี่ใบตรงกลางก็มีอีกนะตรงที่ว่า เนี่ยแถวเนี้ย กี่ลูกเนี่ยหนึ่งลูก ถังลมหลายลูกมาก เฉพาะแค่ตัวหางนะ นี่อีกลูกหนึ่ง น้ำหนักนะครับสเปคนี้นะครับ น้ำหนักรวมนะทั้งหัวและหางนะฮะใส่ได้ ไม่เกินแปดสิบห้าตันนะครับ แปดสิบห้าตันนี่คือรวมทั้งของรวมทั้งหางแล้วก็รวมทั้งหัวลากแล้วนะคือรวมเต็มแม็กเลยก็แปดสิบห้าตัน ใช้ได้เลยครับ ถือว่าใหญ่มากใหญ่จริงๆนะ ประมาณนี้แหละครับสนใจนะฮะติดต่อได้ที่นี่เลย บริษัท Max Taylor จำกัดนครปฐมนะศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า สาม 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 สี่นะฮะ อูอยู่ที่นครปฐมนะครับหางแบบนี้ก็สามารถจดทะเบียนหรือจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติเลยนะสามารถ สั่งซื้อสามารถซื้อผ่านไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ